เริ่ม เร็ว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 บีมเร็ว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  บีมเข้าไปแล้วตามบีมมั้งตามบีมมั้ง
อย่าสกีนี้ให้
skinhead อะไร เฮ้ยจอนนะ ไม่จอน สวยๆวัดตรงวัดสวยๆลากยาวๆเลยลงมาลากยาวลงมา
หมวกกันน็อก
อุ้ยไหนขอดูดิครับ อุ้ยนี่คุณเป็นคนจรจัดนะเนี่ย คนเศร้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นนะครับคืออะไรครับแม่บี
นี่ครับดีด ผีเสื้อให้กบกินครับ
อ๋อนี่ผีเสื้อให้กบกิน
ใช่
นี่
เข้าปากกบ
กล้องของเขาเป็นแบบนี้เราก็แกะออกมาแล้วประกอบเรียบร้อยก็คือตรงนี้จะไขลานพอไขลานเสร็จกบเนี่ยก็จะหมุนแล้วก็ดีดผีเสื้อเนี่ยให้เข้าปากกบนี่ มันก็จะมีผีเสื้อมาให้เรา ใครดีดเข้าคนแรกปั๊บ
ชนะ
ชนะได้เขียนหน้าอีกคนหนึ่งสองครั้ง
นี่ มีคิ้วเดี๋ยวเราจะเอา
นี่สีเขียนหน้า
สีเขียนหน้านี่ครับให้คนชนะเขียน
ให้แม่บีสาธิตก่อนเล่นยังไงให้บีมดูก่อน หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆนี่กบก็จะหมุนอย่างงี้เราก็ต้องดีดให้เข้าปากกบนะ
เราต้องกะ
ดีดแรงไปก็ไม่เข้านะครับ เพราะมันเป็นลานแล้วมันก็จะหยุด
พร้อม
เริ่ม เอา
โอ้ยเข้าเลยอะ
เท้าพร้อมกันต้องเล่นอีกต้องเล่นอีก
เขาพร้อมกันที่ไหน
ไม่ได้เข้าสมกัน
ไม่ให้เขาคนเดียว
อ้าวแล้วบีมไม่เข้าเหรอ
เนี่ยเขาในของบีมก็ได้ตรงนี้เฮ้ยอะไรจะก็
เงี้ ยวแม่ได้เขียนสองครั้ง
เย้ ตอนซ้อมแม่ไม่เข้าเลยนะ
<laughs> มา
อย่างไวครับอย่างไว
อันนี้เป็นสีเขียนหน้านะล้างออกนะครับ
ใช่อันนี้ไม่มีสารพิษ
ไม่มีสารเคมี
สำหรับเขียนหน้านะไม่ใช่ไปเอาปากกาเมจิกมาเขียนไม่ได้นะ
ขันหน้า สองครั้งครับสองครั้ง
โอ้ โห
แก้มแดงแก้มแดง ไหนไหนหันมานี้หน่อย เอ้ยยังไม่กลมเลยเติมไม่กลมดิ
เฮ้ย
นี่ผีจีนนี่ผีจีน <laughs> อ่ะ มา เกมต่อไปตาต่อไป
เกมต่อไป หมุนก่อนเดี๋ยวเอาของ
หมุนก่อนหมุนก่อน
ไป
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เร็วๆนะก่อนที่ร้านจะหมด อุ้ยไม่เข้าไม่เข้า <laughs> บีมเข้าบีมเข้าบีมเข้าเอาเลือกสีเลือกสีเลือกสี สองครั้งสองครั้งแต่งหน้าแม่หน่อยแต่งหน้าแม่ นึกออกอย่างจะแต่งเป็นอะไร
โหสีดำ
ห้ามเขียนตรงริมฝีปากนะ เพราะว่ามันกินไม่ได้สองครั้งสองครั้ง ย้ำเส้นได้ไม่ต้องกดแรงมากเดี๋ยวเจ็บหน้าย้ำให้เข้มได้แต่ต้องตำแหน่งเดิม อ๋อแม่แบบร้องไห้
เงี้ยว
อย่ารอยปานของเลนเอ็ม
มาตาต่อไปครับ
ปุ๊บ
ลุย อุ้ยเข้าไปแล้ว
ยัง
ยัง
เพราะป๋าที่ใส่ตาไม่ดี
ตาต่อไปเราเอาหัวกบออกดีกว่า
ได้ครับ
หยิบตรงไหนบ้างอ่ะ
ง่ายดี ง่ายดี
ถอดได้นะครับหัว
ถอดได้ถอดได้
นี่แน่
ใส่แค่นี้พอใส่แค่นี้พอ เอาแล้วนะเริ่ม อุ้ยเร็ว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 
เอ้า
หมุนทำไมมีค่าเท่ากัน ป้าจะหมุนหรือไม่หมุนก็มีค่าเท่ากัน
นั่นน่ะสิ
อ้าวนั่นดิ
หมุนทำไม
หมุนทำไมอ่ะ งงเลย อ่ะเบม เขียนแม่ เลือกสี มึนเลยเราจะหมุนกันทำไมเนี่ย ดูดิบีมจะเติมอะไร
นี่ก็ได้แต่ดินลูกแต่ลูกไม่บอกนี่ยังหมุนอยู่เนี่ย
สองครั้งสองครั้ง <laughs> เร็วเติมสักทีดิ อะไรอะโดนฟ้าผ่าหน้าเหรอ หน้าแม่บีแบบทาครีม
เหงื่อออกหรืออะไรเนี่ย
ไม่ค่อยติดสีไม่ค่อยติดเอาเข้มๆดิเข้มๆดิ <laughs> ขอดูฟ้าผ่าฟ้าผ่า มาตาต่อไป นี่ไม่ต้องหมุนแล้วป๋าก็ลืมจะหมุนทำไมนับฟังสัญญาณนะ
เอาไปยัง
1 2 3ใครลงคนแรกบีมอีกแล้ว
โอเค
เอา เติม สองครั้งสองครั้ง อยากรู้เหมือนกันบีมจะ วาดหน้าแม่เป็นอะไรโอ้เขียนคิ้วด้วย <laughs> นี่เปล่าอะไรอะลิเกอะไรนะบี ที่ดังๆอะผู้หญิงอะ
เป็นลำดงนั่นเหรอ
ดำดงอะใช่เลย เฮ้ยสีนี้ติดดีอะดูดิ สีนี้ติดดี
โอ้บีมเขียนไป3 ครั้งแล้วและยังไม่ได้เขียนเลยเขียนไปครั้งเดียวเอง
ฟังสัญญาณกรรมการอย่างเดียวนะครับ1 2 3ใครลงก่อนเอ๊ แม่ลงก่อนแม่ลงก่อน แม่บอกว่า นานๆจะได้เขียนทำหน้าตรงๆหน้าตรงๆ
ใจดี
สองครั้งสองครั้งสองครั้งได้สองครั้ง อุ้ยเหมือนในนี่เลยอะหมีแพนด้าเลยอะ อย่าขำดิไหนไหนขอดูข้างๆแม่ทำอะไร อะไรอะลอยอะไรอะ
ก็ขีดเนี่ย
อ๋อมา หนึ่งสองสาม เร็ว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 เอ๊แม่เข้าอีกแล้ว
เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด
แม่เข้าอีกแล้วนี่ถ้าเข้าหลุดไม่เป็นไรขอให้เข้า อุ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว สีเขียวครับสีเขียว ทำหน้าตรงๆทำหน้าตรงๆบางสีก็ไม่ค่อยติดนะ
ใช่อ่อน
ติดน้อย อุ้ยมีหนวด มีหนวดครับมีหนวด เริ่ม อ้าวแม่เข้า เอาสีน้ำตาลสีน้ำตาล
เขียนอะไรดีเนาะ
นี่ตัวอะไรนะเนี่ยนี่มันตัวอะไร ตัวอะไรครับเนี่ย คุณจะขำอะไรคุณจะขำทำไม
จักรจี
ไหนขอดูหันหน้าบ้างนี้ <laughs> คุณประสบอุบัติเหตุมาแล้ว เริ่ม เร็ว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 บีมเร็ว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 บีมเข้าไปแล้วตามบีมมั้งตามบีมมั้ง
อย่าสกีเนให้
skinhead อะไรเฮ้ยจอนนะ มีจอน สวยๆวัดตรงวัดสวยๆลากยาวๆเลยลงมาลากยาวลงมา Oh no!
หมวกกันน็อก
อุ้ยไหนขอดูดิครับ อุ้ยนี่คุณเป็นคนจรจัดนะเนี่ย คนจรจัดโอ้ มาตาต่อไปไอ้สองตานะ เริ่ม อ้าวแม่เข้าแม่เข้าแม่เข้า
สีดำเหลือง
ดูมีมมองว่า บีมเริ่มเครียดแล้วแม่จะวาดลายไหน ขอบตาดำขอบตาดำ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยครับโอ้หมีแพนด้า ตาสุดท้ายแล้วนะฟังสัญญาณนะ เริ่ม เร็ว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 บีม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 ลงก้อนบีมลงก้อนบีมลงก้อน บีมลงก้อน ดูนะบีมดิ
เด็กของน้าแบบเครียดแค้น
เอาบีม เขากำลังคิดอยู่ว่าจะ
จะว่าตัวอะไร
แต่งลายอะไรดี เอาสีอะไรก็ได้ที่มันติดแจ๋วๆอะ ตอนนี้หันมาเห็นหน้ากันเองก็ขำแล้วครับโอ้ยสีแดงอันนี้แจ่มมากเลยอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะลายอะไรครับเนี่ย อะไรอะ
ไปยังคอเลย
อะไปยังคอเลยเหรอเลือดออกไง เห็นปะดูหน้าแต่ละคน แม่นี่ขำน้ำตาไหลเลยโอ้โห
ดูดิ
ดูหน้าเบม
บีมน่ารักเห็นไหมมันหมีเป็นด้าเลยอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย